ท้องปลาแซลมอนนะครับที่ซื้อมานี่ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นให้ยาวให้กินง่ายอ่ะหั่นประมาณนี้ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำปลามาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโรยแป้งทอดกรอบลงไปแล้วก็คลุกให้ทั่วเลย ผมก็คลุกปลาแซลมอนนะครับกับ แป้งทอดกรอบนะครับทั่วดีแล้วนะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำในขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเริ่มจากมาเตรียมผงผัดก่อนนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ3ช้อน ตามด้วยเกลือ1ช้อนครับเป็นเกลือป่นนะแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ2ช้อน จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นผงสำหรับผัด เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อน เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับในการเจียวกระเทียมนะ ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาแค่นี้นะ ไม่ต้องให้เหลืองมากเพราะเดี๋ยวพอเอาขึ้นไปเนี่ยมันยังมีความร้อนอยู่มันก็จะสุกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำปลาลงทอดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทอดสีสวยแล้วนะครับเดี๋ยวตักขึ้นเลยโหน่ากินมากๆ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำท้องปลาแซลมอนทอดมาปรุงรสกันนะครับ อันนี้คือปลาแซลมอนที่เราทอดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะครับ เนี่ยกระเทียมกรอบดีมากๆเลยนะ ที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะ โอ้หอมมากๆผมก็ใส่พริกไทยดำนะครับลงไป ตามด้วยผงผัดนะครับ ใส่ไป2ช้อนชา ผัดเข้ากันเร็วๆแล้วก็ตักขึ้นเลยครับ โอเคตักขึ้นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท้องปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทยนะครับซึ่งสูตรนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรที่ง่ายมากๆแต่อร่อยมากๆด้วยหอมมากๆนะครับ วิธีการทำก็ง่ายด้วยนะเราก็สามารถขายนะครับแบบนี้ได้นะใส่จานกระดาษแล้วก็ใส่น้ำจิ้มให้ลูกค้าน้ำจิ้มที่เสิร์ฟนะครับก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ซึ่งผมเคยแชร์ไว้ในสูตรที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันนะว่าถ้าเราทำขาย ถ้าขายเป็นจานแบบนี้ขายจานละเท่าไหร่ดี ไปดูต้นทุนกันเลยครับ หลังจากที่เราดูวิธีการทำท้องปลาแซลมอนทอดกระเทียมกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูคำนวณต้นทุนหน่อยนะครับการคำนวณต้นทุนเนี่ยผมแบ่งเป็น2ตารางนะตารางแรกเนี่ยผมจะแยกผงผัดไว้เป็น1ตารางเลยนะและอีกตารางหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของท้องปลาแซลมอนทอดนะครับผงผัดจำสูตรได้ไหมครับ3 2 1 น้ำตาลทราย3ส่วนผงปรุงรส2ส่วนแล้วก็เกลือ1ส่วนนะครับต้นทุนคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณผมใช้เป็นช้อนโต๊ะตักนะอัตราส่วนเนี้ยใช้เงินประมาณ4บาท76 สตางค์เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตารางคำนวณต้นทุนของท้องปลาแซลมอนนะครับท้องปลาแซลมอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันแพ็คละโลนะ165 บาทเวลาเราละลายน้ำแข็งแล้วนะครับน้ำหนักมันเหลืออยู่ประมาณ900กว่าๆนะเพราะฉะนั้นยิวมันอยู่ที่ประมาณ 96% นะครับเพราะฉะนั้นวัตถุดิบแต่ละตัวผมก็ใส่ค่ายิวนะมีแพคเกจจิ้งผมจะใช้เป็นจานกลมนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่จำได้ไหมฮะสูตรน้ำจิ้มไก่ที่เราเคยแชร์ไว้นี่สูตรน้ำจิ้มไก่ตัวนี้นะครับที่เคยแล้วแชร์ไว้นะหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับใช้ท้องปลาแซลมอนเนี่ย975 กรัมเนี่ยเวลาปรุงรสแล้วเรามาทอดเนี่ยน้ำหนักจะเหลือประมาณ900 กรัมนะครับเวลาขายเนี่ยผมขายเป็นชุดชุดละ100 กรัมนะครับชุดละ100 กรัมก็จะได้ประมาณ9ชุดต้นทุนต่อชุดอยู่ที่29 บาท 24 สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่58 บาท 48 สตางค์เวลาเราขายเนี่ยสมมติมันเป็นท้องปลาแซลมอนนะผมขายชุดละ60 บาทก็จะได้กำไร30 บาท 76 สตางค์แต่บางคนบอกว่าโอ้ถ้าเกิดขาย60 บาทแพงขายถูกกว่านี้ได้ไหม50 บาทได้ง่ายเลยครับปกติเราตักชุดละ100 กรัมใช่ไหมลดลงไปเลยเหลือชุดละ90 กรัมพอชุดละ90 กรัมปริมาณชุดที่เราขายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมก็เป็น10 ชุดต้นทุนลดลงเห็นไหมราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยแนะนำเป็น53 บาท 22 สตางค์เพราะนั้นขาย50 บาทก็โอเคได้กำไร23 บาท 39 สตางค์ต่อชุดก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆถามว่าเวลาขายของเนี่ยชั่งน้ำหนักจำเป็นมากไหมก็เนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าเราขาย100 กรัมราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราลดไปแค่10 กรัมต่อชุดเนี่ยเราได้เพิ่มมาอีก1ชุดกำไรเราสามารถขายในราคาที่ถูกลงได้นะครับก็ขายง่ายขึ้นสูตรนี้อร่อยนะท้องปลาแซลมอนทอดกระเทียมสูตรนี้อร่อยมากๆลองนำกลับไปทำดูนะครับ